ผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ ลงพื้นที่เยี่ยมให้กำลังใจเด็กและครอบครัวยากจนที่ประสบปัญหายากไร้ในพื้นที่ 5 อำเภอของจังหวัดค่ะ นายวีรชัยนาคมาศผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ประธานแม่บ้านมหาดไทยและนายกเหล่ากาชาดจังหวัด พร้อมด้วยพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัด ประชาสัมพันธ์จังหวัด และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องพร้อมคณะ ได้เดินทางไปตรวจเยี่ยมให้กำลังใจเด็กและครอบครัวยากจน ที่ประสบปัญหายากไร้ ในพื้นที่อำเภอพระนครศรีอยุธยา อำเภอเสนา อำเภอวังน้อย อำเภออุทัย และอำเภอท่าเรือ รวม 8 ครัวเรือน 11 ราย เพื่อเร่งให้ความช่วยเหลือและแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนแบบบูรณาการ โดยมีนายอำเภอผู้นำท้องที่ท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้าน อสม และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ร่วมรายงานภาพรวมการดูแลกลุ่มเปราะบางดังกล่าว ผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยากล่าวว่า การลงพื้นที่ในครั้งนี้เพื่อเยี่ยมเยียนพี่น้องกลุ่มเปราะบางรายครอบครัว ซึ่งอยู่ในการดูแลของพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดหรือพมจ.ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการสำรวจและปรับปรุงข้อมูลให้เป็นปัจจุบัน เพื่อจัดกลุ่มให้ความช่วยเหลือให้ตรงกับปัญหาสำหรับพี่น้องที่อยู่ในกลุ่มเป้าหมายทั้ง 5 กลุ่ม ให้ติดต่อกำนัน ผู้ใหญ่บ้าน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น อำเภอ พัฒนาการจังหวัด และพมจ.ค่ะ